ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนนะครับ บ้านลำภูพานตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับจะมาเปิดแอร์นะครับ ใช้แอร์กลางคืนนะครับแอร์ SAMSUNG Inverter ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน BTU นะครับ จะใช้กับแบตสำรองแบตนี่จาก รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับของเดโก้รุ่น สามพัน วัตต์นะครับ แบต ระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะฮะชาร์จเต็มที่ แปดสิบสี่ โวลต์นะครับ พยายามใช้ก็ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะดีนะครับ งั้นวงจรจะตัด แอร์ตัวนี้นะครับ ซัมซุง พอเห็นนะไม่เปิดแฟลชพอดี อันนี้แบตน้อยนะครับ จะใช้อินเวอร์เตอร์บ้านสวนนะครับ ตัวนี้ช่างแมวเดินสายเข้ามานี่ ต่อกับ เบเกอร์นะครับตัวนี้ สายสามสิบห้ามิลนะครับ ต่อบวกลบมา ต้องไปเปิดไฟรถไฟฟ้าก่อน ชาร์จก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จนะเสียบปลั๊ก ชาร์จด้วย ดี ซี นี่นะครับ ปลั๊กกลางวันนะ ดี ซี สองร้อยโวลต์นะครับแผงโซลาร์เซลล์สามร้อยสิบวัตต์ห้าแผงนะครับชาร์จ นี่นะ อาจจะ นี่นะนะฮะจะมันมืดหน่อย ช่างแมวมีทำเป็นปลั๊กนะครับปลั๊กเสียบ นี่นะ เปิดแฟลชไม่ได้อีกอ่ะ ไม่เอ่ย แฟลชก็เปิดไม่ได้เป็นปลั๊กนะครับปลั๊กมีกาวสามขาใหญ่นะครับ แบตเตอรี่มันเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเปิดเปิด พอเห็นนะ ปลั๊กสามขา ตัวนี้เปิดสวิตช์กุญแจกัน เปิดเบาะนะครับ ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดให้ดูกัน นี่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้มาแล้วสองปีสาม สามหมื่นสองพัน กว่ากิโลนะครับ สองปีละสองปีหมดประกันแบตแล้วนะครับ เปิดเบรกเกอร์ ปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้จำพ่วงออกไปนะจากกล่องตรงในใต้กล่องนี้ โอเค กลางวันก็ใช้ของแผงกลางคืนใช้ของมอไซค์เดโก้ เปิดแบตนะครับ ดูโวลต์แบตกัน จะตัดไหมเอ่ย แน่ใจจะตัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ทีตัดหรือเปล่าเอาตัดนะครับเดี๋ยว spark แล้วตัด ทีต้องถอดสาย capa ออกนะ capa ที่พ่วงตรงนี้ เยอะๆจุดนี้ออกนะครับ spark แล้วตัว เบรกเกอร์รถไฟฟ้าตัดนะครับ ดี ซี spark อ่ะ ตัวนี้ แปดสิบสามจุดห้า โวลต์ครับแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ วัดดูโวลต์ครับ แปดสิบสามจุดห้า เปิดสวิตช์แล้วนะครับ เปิดไอ้เบรกเกอร์แล้วนะครับ เปิดสวิตช์ on นะครับ เบรกเกอร์ทำงาน สมมติ timer นะครับ สำคัญเนี่ย โวลต์ออกนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะแอมป์ตัวนี้อาจจะไม่ตรง อาจจะแอมป์ตัวนี้อาจจะตรงนะครับ อาจจะกลับหัวกลับหางนิดนึงนะครับสองร้อย สองร้อยยี่สิบสองนะครับ มี เอ ที เอส นะครับมีการดูดนะครับ พัดลมทำงานพัดลมมีสามตัวนะครับ โอเคเราจะเปิดแอร์นะครับ ก็แอร์นี่นะครับ มีใช้ปลั๊กจะเปิดดูดาวธงดาวเทียมด้วย ก็จะช่างแมวชอบดูหนังก็มีโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้รีบเปิดก็จะเปิดใช้โหมด WindFree นะครับ เปิดแอร์ โอเคอ่ะนี่นะฮะยี่สิบห้า เปิดแล้วนะครับ ก็จะกดเข้าโหมดวินฟรีเลยครับตอนนี้นะครับปุ่มนี้ อืม นี่นะครับวินฟรีก็จะพับ อ่า ลมไม่ปะทะนะครับ ดีสำหรับคน เป็นภูมิแพ้นะครับ ภูมิแพ้ก็จะดี ลมไม่ปะทะตัวนะครับ ตอนนี้ ก็คือเข้าโหมดประหยัดไฟเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่ง จะกินไฟเท่าไหร่ ตอนนี้แบตก็ยังอยู่นะครับ แปดสิบสามจุดสี่ ตั้งยี่สิบห้าองศาอยู่ แอมยังไม่ขึ้นนะ รอแป๊บนึง ระวังรอจะดูแอม ดี ซี นะ ไฟเท่าไหร่จะวัดตรงขั้วบวกแล้วกัน อันนี้ ศูนย์จุดหกสอง อยู่นะครับ ดี ซี นะ ขั้วลบนี่ ศูนย์จุดห้าสอง นะครับ คือให้ดึงแอมแบตให้น้อยที่สุดนะครับ นี่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด แล้วนะครับ มาแล้วนะ สองจุดเก้า นะครับตอนนี้เดี๋ยวทำไมต้องกดกับเมื่อกี้เปิดขึ้นมาใหม่ รอหน่วง ตอนนี้แอมอาจจะขึ้นเยอะนะครับแต่จริงๆไม่ถึงนะ โหมดเป็นฟรีแล้วอันนี้เจ็ดแอมป์กว่า จริงอยู่นี่นะครับ ตัวในไม่ตรงนี่ตัวนอกไม่ตรงนะ ตัวในนะสามจุดสามจุดหกแอมป์นะครับตอนนี้ กดโหมดเป็นฟรีแล้ว ข้างนอกนี่จะ over over แอมป์นิดนึง ดูแอมป์ ดี ซี นะครับ ดี ซี ตอนนี้ก็อยู่ที่หก หกจุดห้านะครับ สามจุดหก ก็กินประมาณ ตัวนี้ หกจุดสี่สอง แอมป์นะครับ เอ ซี กินขี่เท่าไหร่ก็คูณสองนะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เป็นระบบเจ็ดสิบสองโวลต์ชาร์จเต็มแปดสิบสี่นะครับ สามจุดหก นะครับกับหัวกับหางนี่สองร้อยยี่สิบสามโวลต์ แอมป์ ดี ซี ก็ หกจุดสามสี่ นะครับประมาณนี้ ก็จะไม่แพ้แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่จากรถมอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้านะครับ เจ็ดสิบสองโวลต์ก็คือชาร์จเต็มแปดที่แปดสิบสี่นะครับ ตัวนี้แบตลดลงมาที่อ่ะดูแอมป์ แปดสิบสาม แปดสิบสามโวลต์นะครับจากแปดสิบสี่ แอมป์ตัวนี้ สามจุดสาม นะครับ ประมาณนี้ ใช้ได้แล้วครับใช้ไฟ กลางคืนบ้านสวนนะใช่ไหม ทำไว้นะครับ อันนี้อาจจะอยู่ที่เจ็ดแอมป์แต่ไม่ใช่นะ ครึ่งหนึ่ง อันนี้วัดแอมป์ไม่ตรง ตอนนี้หน้าแอร์ก็เริ่มเย็นนะ ซัมซุง วินฟรีนะฮะ เดี๋ยวไปดูไฟร้อนนะครับดูไฟไฟร้อนนะครับ ก็เงียบนะครับ พัดลมทำงานนะ ต้องเช็คด้วยนะเผื่อมีช่วงจิ้งจกเข้าอะไรต่างๆ อืม ตัวนี้ก่อนหน้านี้เคยถ่ายคลิปอยู่นะกลาง มันเปิดกลางวันนะอันนี้เปิดกลางคืนนะครับ ใช้แบต จากรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับจะได้ไม่ต้องซื้อแบตเตอรี่ตอนเช้าก็สามารถใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขับไปที่บ้าน พอดีของเจ้าแมวห่างจากหมู่บ้าน สี่จุดห้า กิโลนะครับ บ้านสวนจากหมู่บ้าน ก็มาชาร์จแผงโซลาร์เซลล์ห้าแผง สายก็เดินเข้าตรงนี้นะฮะจุดนี้ก่อนชั่วคราวก่อน ตัวนี้นะครับ สายสามห้าชั่วคราว ก็เปิดโปรเจคเตอร์ ดูหนังฟังเพลงอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็เปิดโปรเจคเตอร์นะครับอะไรประมาณนี้แหละ อืม โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการใช้อินเวอร์เตอร์อ่า เปิดแอร์กลางคืนนะครับใช้แบตรถมอเตอร์ไซค์นะครับไฟฟ้าเอามาใช้ประโยชน์นะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเปิดแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับเน้นอินเวอร์เตอร์นะครับจะได้ประหยัดพลังงาน บ้านสวน เปิดแอร์ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับสามทุ่มตอนนี้แปดโมงเช้านะครับ อันนี้ ตัวหน้านี่พอแอร์เย็นๆแล้วก็ลงมาตรงอยู่ สองจุดสาม แอมป์นะครับ จะดูด้านใน ตรงกันแน่ อืม ก็แอร์เย็นเหลือหนึ่งแอมป์นะครับตัวด้านใน หนึ่งจุดหนึ่งแอมป์ครับ ตอนนี้แบตเหลือ โวลต์นะครับเหลือ เจ็ดสิบสี่ จุดหก เปอร์เซ็นต์ แบตก็เหลือร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะ ก็ลดลงจาก แปดสิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ยังเหลืออยู่ ตรงนี้ฟ้าครึมนะเดี๋ยวจะปิดละ เดี๋ยวปิดระบบก่อน มาดูด้านนอกนะฮะ ปิดสวิตช์นะครับ การปิดใช้งานแล้วก็ปิด เบรกเกอร์นะครับปิดตู้ ไปด้านนอก ฝนตกนะเมื่อคืนตกอ่า อืม เมฆครึ้มนะครับที่บ้านสวน เราจะใช้ รถไฟฟ้าไป หมู่บ้านก็ถอดนี่ออกครับ ถอดปลั๊กออกนะครับ ปลั๊กสามขาออกนะ อ่ะตัวนี้ก็ถอดปลั๊กออก เดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยซ้ายเสย โอเคครับตัวนี้ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเองนะครับ ปลั๊กติดตั้งเพิ่มเอง ตกก็หอ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนกลางวันก็จะชาร์จตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ กินแอมเยอะ เสียบชาร์จนี่นะ อืม ไฟเดินนะครับ เริ่มชาร์จนะครับตอนนี้ ชาร์จทำงาน อ่ะโอเคครับก็ชาร์จ ใช้ไฟ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับในการใช้งานใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ซื้อได้อะไรก็ใช้จากรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเอามาใช้ประโยชน์ ก็คือสามารถขับไปไร่ไปสวนได้แล้วก็ ใช้เปิดแอร์ใช้เปิด ดูหนังฟังเพลงได้นะใช้สว่างสว่านอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะครับสวัสดีครับ นี่ก็คือเน้นเปิดดูหนังกลางคืน แล้วก็ เปิดแอร์นอนนะครับ มีใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะครับสูงสุด ส่วนแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านบนนี่นะ แผงที่ใช้ก็นี่ครับ ซันฟี่นะครับสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ ต่ออนุกรมกัน ตัวนี้ห้าแผงนะครับ ใช้ชาร์จรถไฟ ฝั่งนู้นจะมีแผงสามร้อยวัตต์ ห้าแผง ยืนยันนะว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ค่าไฟศูนย์บาทจริงครับฟ้าครึ้มๆนะครับ